สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ
ต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ที่รักเราได้เรียนเรื่องส่วนประกอบของอะไรไปแล้ว
ต้นไม้
เราได้เรียนเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างคะทบทวนอย่างแรกเลยที่อยู่ใต้สุดคืออะไรคะ
ราก
รากที่อยู่ใต้พื้นดินถัดขึ้นมาจากรากก็คือ
ต้นไม้
ต้นไม้นั่นเองพอต้นไม้แล้วเป็นอะไรเล็กๆกิ่งไม้
กิ่ง
มีกิ่งไม้แล้วก็ต้องมีอะไรด้วย
ใบไม้
ใบไม้ใช่ไหมคะมีใบไม้อันนี้คืออะไรของมัน
ดอก
ดอกและสุดท้ายอันนี้มันร่วงไปแล้วใช่ไหมคืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
ผลของมันนั่นเองเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ สร้างภาพกันสร้างภาพจากอะไรคุณครูมีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วมาดูอุปกรณ์นะคะ คุณครูมีอุปกรณ์เตรียมให้เด็กๆอย่างแรกคืออะไรเด็กๆรู้จักไหม
กิ่งไม้
กิ่งไม้อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอะไรคะ
ของ
เป็นส่วนประกอบหนึ่งของต้นไม้ใช่ไหมกิ่งไม้อันนี้มีสีอะไรคะ
น้ำตาล
สีน้ำตาลใช่ไหมต่อไป อันที่สองคุณครูก็มีอะไรให้เหมือนกัน กิ่งไม้เหมือนกันแต่กิ่งไม้สองกิ่งนี้ขนาดเท่ากันไหม
ไม
ไม่เท่ากันอันไหนใหญ่กว่า
่ อันนี
อันนี้มีข้นาดที่ใหญ่กว่าอันนี้ใช่ไหมคะสองกิ่งไม้สองอันนี้ก็เลยมีขนาดที่ไม่เท่ากันนอกจากจะมีกิ่งไม้แล้วคุณครูมีอะไรให้ด้วย
ใบไม้
ใบไม้นั่นเองมีใบไม้หลากหลายชนิดเลยหลากหลายสีด้วยสีแรกเป็นสีอะไร
สี
สีออกอะไรคะ
เหลือง
สีออกเหลืองๆใช่ไหมใบที่สองล่ะสีอะไร
สีเขีย
สีเขียวใช่ไหมคะใบที่สามสีอะไร
ว น้ำตา
สีอะไรคะสีน้ำตาลนั่นเองคุณครูก็จะมีใบไม้ไว้ให้ต่อไปอุปกรณ์อย่างต่อไปก็คืออะไรคะ
ล กา
กาวนั่นเองคุณครูมีให้ทั้งหมดกี่กระปุก
สองกระปุ
2 กระปุกนะคะแล้วคุณครูก็จะมีอันนี้ให้ด้วย
ก กระดาษ
อะไรคะ
กระดา
กระดานนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะแบ่งกลุ่มนะคะตอนนี้เรามีนักเรียนทั้งหมดกี่คน 7 คนเพราะฉะนั้นคุณครูจะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่ง4
ษ 7 คน
คนและก็อีกกลุ่มหนึ่งกี่คน
3
3 กลุ่ม นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะออกมาทำกิจกรรมเอาพูดตามคุณครูการสร้างภาพ
การสร้างภาพ
ต้นไม้
ต้นไม้
ด้วยใบไม้
ด้วยใบไม้
และกิ่งไม้
และกิ่งไม้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ให้ทุกคนจะได้อุปกรณ์กลุ่มละ1ตะกร้าและกระดาษอีกกลุ่มละกี่แผ่น1แผ่นนั่นเองเดี๋ยวจะให้ช่วยกันทำนะคะอ้าวเดี๋ยวตัวแทนมาออกมารับอุปกรณ์กับคุณครูอ้าวกลุ่มพี่ตาลุกใครก็ได้1คนคนเดียวพอ ช่วยกันไปแล้วนั่งที่เดิมก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกกฎกติกาก่อนพี่ตาอันนี้ตาลูกมากลุ่มที่2มาเอากับคุณครู ไปแล้วนั่งระวางไว้ที่เดิมก่อนนะคะ เรามาทำข้อตกลงก่อนที่เราจะทำนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยกันสร้างภาพให้เป็นรูปต้นอะไร
ต้นไม้
ต้นไม้นะคะโดยที่ต้นไม้ของเราจะต้องมีส่วนประกอบต่างๆด้วยเช่นต้นไม้เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะต้นรากมีอะไรอีกต้นมีอะไรอีกคะ กิ่งผลแล้วก็ ใบใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องเก็บอะไรด้วย
เ
เก็บของเก็บอุปกรณ์ใส่อะไรให้คุณครูด้วยคะ ใส่อะไรลูกให้เรียบร้อย ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยใช่ไหมคะไปแยกกลุ่มเลยไปลูกไปเลยกลุ่มนู้นอยู่ตรงนู้นกลุ่มแรกอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ กลุ่มที่สองอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
แต่ว่า
ช่วยกันนะคะช่วยกันทำให้กลายเป็นอะไร แล้วแต่หนูเลยแล้วแต่เลย ช่วยกันมีการ ทำเลยหนูจะทากาวที่ไหนก็ได้จะทาบนกระดาษก็ได้หรือว่าจะทาบนกิ่งไม้ใบไม้ก็ได้อะไรคะ
อันนี้กาวเหนียว
กาวเหนียวไม่เป็นไรใช้อีกกระปุกก็ได้ นิรินช่วยกันลูกช่วยเพื่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูให้กลับมานั่งที่เดิมนะ
วันนี้ก็ทำ วันนี้ทำอะไร ไม่น่าจะ ต้นไม้ ต้นเหรอพี่ ครูพี่เขาบอกว่าต้นเหรอ
ช่วยกันช่วยกัน
จะทำให้เต็มกระดาษเลยเหรอไม่ใช่หรอ คือเราเก็บไว้ขึ้น มีการ ดู
แล้ว
เอา กูเกาโห
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยเช็ดได้ไม่เป็นไร
เปิดบายเลย ต่อยัง เราต้องหาเจ็บ เจ็บเจ็บ ตัวนาฬิกา เอากินก่อนใจเนี่ย ว่า พรุ่งนี้เราทำกินไหมอ่ะ
กลุ่มนี้ทำอะไรอยู่คะกลุ่มนี้
ทำต้นไม้
ทำต้นไม้ใช่ไหมคะขั้นตอนแรกของกลุ่มนี้คืออะไรคะทาอะไรก่อนเนี่ย ทากาวลงไปที่ไหนก่อนคะ ที่ใบก่อนใช่ไหม กลุ่มนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างของต้นไม้แล้ว ใช่ไหมเริ่มทำอะไรแล้วนุนีตอนนี้ติดอะไรอยู่คะ ตอนนี้ติดอะไรอยู่ กิ่งไม้เนาะ
มันไม่มีใบไม้ ครูอันนี้มันมาจากไม้กวาดไม่ใช่ไง
อืม
รู้เราได้กดเร็ว ไม่มีเค้ก ไป ไม่เป็นไร เนี่ย ทำอะไรเนี่ย ทากาวตรงนี้ขอยืมกาวหน่อย เอาไปให้หมด อ้าวเอาให้หมดเลย ทาตรงนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เริ่มไอ้นี่ใบแล้ว
ไหนเอาไปดูกลุ่มนูนบ้างเริ่มติดใบแล้วใช่ไหมคะกลุ่มนี้เริ่มต้นไม้ต้นนี้เริ่มมีใบงอกออกมาแล้ว
แล้วฝั่งนั้นยังไม่ทำ
เออฝั่งโน้นเขาเริ่มเยอะแล้วไงนี่
แล้วก้าน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยาว มาหมดแล้ว ทำไมกัน หมดแล้ว นี่
เสร็จยังคะอ้าวเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์เลย
กลุ่มโน้นกลุ่มนี้
อ้าวเสร็จแล้วทำยังไงคะ เก็บอุปกรณ์
เอาพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เออพอ
เรามีต้นไม้ ให้ร่มเงาใบผลเอาเป็นอาหารกิ่งไม้ ใช้สร้างบ้านเมื่อดอกบานสวยงามตาอีกหนึ่งรอบต้นไม้ ให้ร่มเงาใบผลเอาเป็นอาหาร กิ่งไม้ ใช้สร้างบ้านเมื่อดอกบานสวยงามตา ตอนนี้แต่ละกลุ่มเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้แต่ละกลุ่ม ออกมานำเสนอเนาะสิ่งที่เราได้ทำไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้มาออกมานำเสนอกับเพื่อนๆนะคะหน้าห้องว่าวันนี้เราได้สร้างภาพรูปอะไรไปกลุ่มแรกกลุ่มพี่ชาญเอาลุกมายืนตรงนี้เอาผลงานมาด้วยลูก ถือดีๆเดี๋ยวคุณครูช่วยมา ช่วยพี่โลไปยืนตรงโน้นดูอธิบายให้คุณครูฟังหน่อยให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า ตรงไหนก็ได้ลูกเราจะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแสดงว่าติดกาวไหมเนี่ยไม่เป็นไร อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยว่าวันนี้เราสร้างภาพจากอะไรคะ
ต้นไม้
จากต้นไม้แล้วพี่โรชี้หน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
มีใบ
มีใบไม้ใช่ไหมคะมีอะไรอีก มีกิ่งมีอะไรอีกคะหมูตุ๋น ลองชี้สิมีอันนี้เป็นอะไรของมันลำต้นของมันใช่ไหมพี่ชาญมีอะไรอีกที่ทำมา มีต้นใช่ไหมมีต้นทั้งหมด
ต้นนะไหนลองนับให้คุณครูดูหน่อยสิ มีกี่ต้นทั้งหมดกี่ต้นต้นไม้ต้นนี้ กี่ต้นเราทำต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยในรูปนี้เนี่ย ร่วงใหญ่แล้วเนี่ย มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น5ต้นใช่ไหมคะอ้าว เด็กๆรู้ไหมมาดูก่อน ทุกคนเงยหน้าทำไมไอ้ต้นไม้กิ่งไม้มันถึงร่วงลงไปรู้ไหมคะเพราะว่าอะไรลูก
มันหมดอายุ
เพราะว่ามันหมดอายุแล้วเหรอทำไมมันถึงร่วงลงไปเนี่ยแบบนี้เนี่ย
หมดอา
เพราะว่ามันหมดอายุใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหมดอายุเนาะ ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยไปนั่งที่ ช่วยกันเก็บอันนี้ไปด้วยพี่โรส
อุ้ยพี่กลาง
ช่วยอันนี้เก็บไปด้วยไปแปะ
อุ้ยไม่บัง
ต่อไป
พี่
กลุ่มที่สองมายืนคุณครูพี่เฟิร์สมาด้วยพี่เฟิ
เตะ ไม่เตะ เตะพี่กลางเตะพี่กลางเตะ
ร์ส พี่เฟิร์สมา
แปะแปะ
พี่เฟิร์สมาช่วยคุณครูเหมือนกันเลยพี่เฟิร์สไปอยู่ตรงนู้นอย่าบังกัน
แปะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราสร้างรูปขึ้นมาเป็นรูปอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ ดูต้นไม้ต้นนี้มีทั้งหมดกี่ต้น
หนึ่
หนึ่งต้นเท่านั้นนี่คือส่วนอะไรของต้นไม้นี่ลินช่วยคุณครูตอบหน่อยอันนี้คืออะไรคะ
ง ลำต
ลำต้นนั่น้เองและอันนี้คืออะไร
น กิ่งไม้
กิ่งไม้นั่นเองแล้วมีอะไรด้วย
ใบไม้
ใบไม้แต่ต้นไม้ต้นนี้ยังขาดอะไรเด็กๆว่าขาดอะไร
ลา
รากใช่ไหมคะอ้าวละต้นไม้ต้นนี้ยังไม่มีรากเนาะไม่เป็นไรเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยเอาตบมือเพื่อนหน่อยไปนั่งได้ นั่งให้เรียบร้อยปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งตบตักหนึ่งครั้ง ตบตักหนึ่งครั้ง ตบตักสองครั้ง จับหัว จับไหล่ จับเอว หัว เอว วางไว้ที่ตักนั่งให้เรียบร้อยค่ะก้นอยู่ที่พื้นลูก วันนี้เราได้สร้างภาพจากอะไรคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราได้สร้างภาพจากกิ่งไม้และ
ต้น
ใบอะไร
ใบไม้
ใบไม้ให้เป็นรูปอะไรคะรูปต้นไม้แล้วเนาะมา ทบทวนส่วนประกอบของต้นไม้เนาะซึ่งส่วนประกอบของต้นไม้ทบทวนอีกหนึ่งรอบส่วนประกอบของต้นไม้ที่เราได้สร้างขึ้นไปส่วนใหญ่แล้วแต่ละกลุ่มที่คุณครูเห็นก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะลำอะไร
ลำต
ลำต้น้แล้วก็มีอะไรมีใบ
น ใบ
ใช่ไหมคะสิ่งที่เด็กๆสร้างกันขึ้นมาเนาะ มาปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ทบทวนต้นไม้ให้ร่มเงาใบผลเอาเป็นอาหารกิ่งไม้ ใช้สร้าง